มุมมุมโปรดในบ้านเลยนะครับ นี่ อ่ะมุมนี้เป็นมุมโปรดในบ้านเลยนะครับเป็นมุมที่ผมเนี่ยจะมานั่งต่อโมเดลนะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับพี่ Narin the Hero นะครับก็วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องถึง พวกกลโกงต่างๆนะกลโกงของ พวกร้านค้าออนไลน์ต่างๆนะครับก็ผมเนี่ยก็จะซื้อของออนไลน์เป็นประจำนะพวกโมเดลโมเดลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับกันดั้มวันนี้ก็ได้กันดั้มมานะ เนี่ยกันดั้มได้มาสองตัว นี่ นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหบิ๊กเบิ้มเลยไว้ค่อยมารีวิวนะครับ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ กลโกงนะครับกลโกงของพวก ร้านค้าออนไลน์นะครับที่มันขายของต่างๆเนี่ยหลายๆคนก็คงจะเคยซื้อ ออนไลน์นะครับสำหรับพวก Facebook Facebook อะไรที่มันขึ้นฟีดเรานะ ทำไมถึงว่าโกงนะครับพอดีผมเนี่ยไป สั่งซื้อนะครับเป็นโมเดลตัวต่อเหมือนคล้ายๆเลโก้นะครับ ตัวต่อของ ร้านร้านหนึ่งนะครับเขารีวิวมาดิบดีเลยเนี่ยมันควรจะได้ไอ้เป็นตัวแบบเนี้ย เนี่ยไอ้แบบเนี้ยมาริโอนะมาริโอ ก็สั่งจ่ายเงินปลายทางนะครับ รวมราคาก็ไม่แพงหรอกหนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดบาทเนี่ยก็ จะว่ามันหลอกไหมมันก็หลอกกึ่งๆอ่ะครึ่งๆนะ มันส่งของนะครับมันส่งของแต่มันได้เป็นตัวนี้มา <laughs> เป็นมาริโอตัวนี้มาเลยนะซึ่งมันจัดต่างจากที่มันโปรโมทไว้นะครับต่างจากที่มันโฆษณาไว้ อืมแต่ก็ยังดีที่มันส่งของมานะนะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังไว้นิดนึงนะครับว่า เวลาไปสั่งของออนไลน์เนี่ย สั่งของออนไลน์ใน Facebook หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเช็คเครดิตร้านให้ดีนะครับแล้วก็ ดูรีวิวดูรีวิวต่างๆว่ามีคนใช้จริงอะไรหรือเปล่านะครับมันก็มีความเสี่ยงอยู่นะ นี่ดูดิมันต่างขนาดไหนดูดินี่มาริโอกับตัวที่มันรีวิวมันจะมีตัวมาริโอกับโยชิใช่ไหมขี่มังกรนะครับแต่มันได้ตัวนี้มามันก็ยังดีนะว่ามันยังส่งมาให้อยู่นะครับแต่ว่า เวลาสั่งของที่เก็บเงินปลายทางนะ ในความเป็นจริงแล้วนะครับเราก็จะไปแกะเช็คของนี่เขามันมันก็ยากอยู่นะมันก็เกรงใจคนส่งด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วด้วยราคาที่ไม่แพงด้วยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์กันแล้วกันนะครับก็มาแจ้งเตือนภัยเพื่อนๆนิดนึงนะครับผมถ้าจะสั่งของออนไลน์ก็เช็คเครดิตร้านให้ดีนะครับ แล้วก็ลองดูรีวิวนะหลักๆก็รีวิวนะครับ แต่ถ้าเป็นสั่งของพวกใน Shopee Lazada เนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกนะ เพราะว่ามันจะมีอ่า Shopee ที่เป็นตัวกลางอยู่แล้ว Lazada เป็นตัวกลางอยู่แล้วถ้าเกิดของได้มาไม่ตรงปกปุ๊บ เราไม่ได้กดยืนยันว่าจะโอนเงินให้เขาอะไรเงี้ยมันก็จะ ช่วย save เราได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ตัวกลางที่เป็น Shopee หรือ Lazada เนี่ยเขาก็จะไม่ส่งเงินไปให้คนขายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นใน Facebook อย่างเงี้ย เราโอนเงินโดยตรงใช่ไหม นะถึงจะเป็นเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันก็เสี่ยงอยู่ดีนะครับ นี่ เพิ่งโดนมาหมาดๆก็ถือว่าเป็นประสบการณ์กันแล้วกันนะครับด้วยความที่มันถูกด้วยแหละมันถูกด้วยแล้วก็ ลองดูอยากลองดูนะครับ ก็ดีนะจะได้รู้นะครับผม ก็โอเควันนี้ก็มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เวลาจะสั่งของอะไรเนี่ยที่มีมูลค่าสูงๆนิดนึงเนี่ยมันก็จะเสียดายนะ ก็ลองถ้าเก็บเงินปลายทางนี่ก็ลองเช็คก่อนก็ได้นะเช็คก่อนก็ได้นะครับ อืมมันก็จะได้เป็นประโยชน์กับเราด้วยแต่หลักๆส่วนมากคงไม่ค่อยได้เช็คกันหรอกนะครับ ก็โอเคมันยังส่งมาให้อยู่นะ โอเควันนี้มาเตือนภัยแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ